สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คอร์ส ChatGPT by FutureSkill อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน episode ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็น episode ที่ชื่อว่า Best Practice for Work Business and Study ครับ มันก็จะเป็น episode ที่เราจะมานั่งคุยในเรื่องการใช้ ChatGPT ในเคสต่างๆนะครับ เพื่อช่วยยกระดับการทำงานของทุกท่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า ChatGPT เนี่ยหลังจากที่เข้ามาแล้วสามารถทำให้ productivity ของคนทำงานอย่างเราๆเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ และ EP นี้เราจะมาคุยกันครับผม ก็แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมแชมป์นะครับ ตรีภพเที่ยงตรงนะครับผมจบปริญญาตรีวิศวกรรมอุตสาหการจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ปัจจุบันผมเป็นนักธุรกิจ เป็น investor เป็นนักพากย์ e-sport อันดับ 9 ของโลกนะครับ แล้วก็ผมก็มีงานเขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับทางด้าน AI หรือ ChatGPT ก็คือผมเป็นผู้นำชุมชน ChatGPT ของประเทศไทยครับผม มาดูคอร์ส Introduction กันครับว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ ภาพรวมของคอร์สครับ ใน part ของ Chapter 0 หรือว่า Course Introduction เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 โมดูลนะครับ อันแรกก็คือเราจะมาดูภาพรวมกันว่าตัว episode 2เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้หรือว่าเป้าหมาย ซึ่งหลังจากเรียน episode 2จบแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนไปให้ถึงนะครับแล้วก็คอร์สนี้เหมาะกับใครนั่นเองครับผม ภาพรวมของคอร์สใน episode 2นะครับหรือ EP 2เนี้ยเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ ChatGPT สำหรับการสร้าง content ครับ แล้วก็มีChatGPT for Business และ Marketing นะครับ ก็เป็นการใช้ ChatGPT ช่วยใน การทำธุรกิจแล้วก็การทำการตลาดของธุรกิจเรานะแล้วก็มีในด้านของ Education ด้วยนะครับ ใช้ ChatGPT ในการเป็นเพื่อนช่วยเรียนของเรานั่นเองเพื่อเสริมประสิทธิภาพการเรียนของเรานะครับ Productivity ครับผมก็จะใช้ ChatGPT ในการทำให้การทำงานของเรานะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นโอ้อย่างดีเลยครับตัวนี้ แล้วก็ ChatGPT for Career Advancement ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ ChatGPT เพื่อความก้าวหน้าทางอาชีพนะครับ episode 2นะครับ ตอนท้ายเราก็จะมีโปรเจกต์จบให้ด้วยนะครับผมสำหรับในการ ลองได้ลงมือทำนะครับ ก็จะมี scenario หลากหลายแบบครับ มีทั้งหมด4 scenario นะครับ ให้ได้ลองทำกันครับผม เอาล่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับ Episode นี้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นเลยอย่างแรกคือ ทุกคนจะต้องมีความชำนาญในทักษะ prompt engineering เพิ่มขึ้นนะครับในการทำหลากหลายสายงานนะครับ ก็ prompt engineering สำหรับการสร้าง content นะครับ ผู้เรียนจะสามารถนำทักษะ prompt ไปใช้ในการสร้าง content ซึ่งมีหลากหลายแบบมาก ๆ ที่มีคุณภาพสูงได้นะครับ โดย content เนี่ยก็จะมีหลายแบบ อย่างเช่น การเขียนบทความ การเขียน ad Facebook นะครับ การ ทำโซเชียลมีเดียโพสต์แล้วก็ ทำโพสต์ออกมายังไงให้เป็นโพสต์ที่ดี แล้วก็เป็นมิตรกับ SEO นะครับ แล้วก็ในจุดประสงค์ที่2นะครับ ทุกคนจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ ChatGPT ในการทำธุรกิจและการทำการตลาดของธุรกิจของเราได้นะครับ ผู้เรียนสามารถใช้ ChatGPT ในการ เริ่มตั้งแต่วางโครงสร้างธุรกิจคือการทำ business planning ก่อนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้โมเดลในการ run งานต่างๆ ของธุรกิจได้ ไปจนถึงการทำการตลาดให้กับธุรกิจได้เลยครับ ทุกคนจะต้องสามารถใช้ ChatGPT เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใน โลกแห่งอนาคต ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีเทคโนโลยีอัปเดตเกิดขึ้นมากมายรายวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเรียนรู้ในการใช้ ChatGPT เพื่อเป็นผู้ช่วยในการเรียนรู้ทักษะต่างๆของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ up to trend อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันด้านธุรกิจกับ คนอื่นๆนะครับ เพิ่ม productivity ด้วย ChatGPT นะครับ เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะครับ หลังจากเรียน episode นี้นะครับ เราอยากให้ ChatGPT เนี่ยได้เข้ามามีส่วนช่วยทุกท่านทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานเสร็จไวขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีเวลาไปทำไป balance ด้านอื่นๆของชีวิตต่อนะครับผม คอร์สนี้เหมาะกับใคร คอร์สนี้เหมาะกับทุกคนเลยครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือใด ๆ ต่างๆนะครับ แต่ว่า เราสามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายแง่มุมของชีวิตมากๆนะครับ แล้วมันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาไปเยอะมากๆเลยครับ ผมถึงกล้าพูดได้เลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับ AI แล้วก็ChatGPT ครับผม ภาพรวมนะครับทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะมี case study มากมายเลยครับในการใช้หลากหลายรูปแบบ ซึ่ง โดยส่วนมากแล้วนะครับ prompt ใน episode 2ของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถามว่าทำไมเราจะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ ChatGPT สามารถทำงานได้เต็ม 100%นะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายังมีข้อจำกัดอยู่นะครับสำหรับการใช้งาน ChatGPT ในภาษาไทยนะครับ มีเคสอีกหลากหลายให้เราดูกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปสู่เคสแรกกันเลยครับ